สวัสดีทุกคนจากเยอรมนีจ้า วันนี้แพรขอนำเสนอเมนูที่มีชื่อว่าลักซานะคะ เป็นเมนูประจำชาติของสิงคโปร์ นี่เลย แพรก็จะหมักไก่นะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นน้ำซุปต่อไป อ่ะ หมักทิ้งไว้นะ จากนั้นเราก็ไปเตรียมในส่วนของเต้าหู้นะคะ เราไม่มีเต้าหู้ที่มันเป็นฟองเต้าหู้นะคะ เพราะแพรก็เลยเอาเต้าหู้สดมาทอดเอา นี่เลยพอหมักไก่เสร็จก็มาต้มเป็นน้ำซุป นี่เลยหนังไก่ที่เหลือแล้วก็มาทอดทอดต้มไข่ไว้ไปด้วย เอาฟองออกนะคะ นี่คือน้ำสต๊อกของเราจากนั้นแล้วก็มาผัดกระเทียม ผัดเอ่อพริกแกงต้มยำแล้วก็พริกแกงแดงนะคะ เข้ากัน คนๆแบบนี้ให้เขาแบบหอมๆไม่กลิ่นหอมส่งกลิ่นหอมเลย พอส่งกลิ่นหอมเสร็จแล้วก็ใส่น้ำกะทิเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่กะปินิดหน่อยเพิ่มความแบบเออกลมกล่อมเนาะน้ำนะคะ แล้วก็เนื้อไก่ที่จากน้ำสต๊อกแล้วก็น้ำสต๊อกเติมลงไปด้วย จากนั้นก็ปรุงรสนะคะ น้ำปลาน้ำตาลต่างๆ ชิมรสดูพอได้อร่อยแล้วเราก็จัดจานเลยนี่เลยอื้อหือน่ากินมากเลยทุกคนเส้นพวกเราก็ทำเองนะ